น้ำมันสี่ห้าแพ็คห้าแพ็คอะน้ำห้าแพ็คเลย ดำเลย
เดี๋ยวดูนะว่าระดับน้ำน่ะถึงไหน
มีหมาแมวเปล่าใหม่ถามดิ เรือมันซ่อมได้ มันรักษาได้
อ๋อต้องทางนู้นใช่ไหม ดูดันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกสองชุมชนนะฮะ ไม่หมดเราไม่กลับนะครับผม สุดยอด คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
แท็กมาแล้วจ้า แท็ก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 มาแล้วจ้าแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้า แท็กมาแล้วจ้า
สวัสดีฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่สิงห์บุรีนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่วัดนะฮะกับพี่ๆปอติ๊กตึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแล้วเราจะมาดูชีวิตพี่ๆปอติ๊กตึงเขากินกันยังไงนอนกันแบบไหนนะครับผมอ่ะอย่าลืมติดตามให้กับรายการแท็กมาแล้วจ้าครับ
อ้าวเตี๋ยวปอยตึงอร่อยนะ
มีใครเล่น อาร์ โอ วี
มีครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนอันนี้คือพี่ๆนะฮะ ที่เราสนิทนะครับผมตอนนี้กำลังตี อาร์ โอ วี อยู่ ก่อนที่จะไปออกอุ้ยสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วยต่อหน้าสวัสดีครับด้วยอันนี้เขากำลัง ทำกับข้าวกันฮะเพื่อจะไปแจก คนที่ประสบภัยนะครับ พี่ใหม่ พี่ใหม่ที่คอยประสานงานตลอดเวลาและนี่นี่คือ กองประสานงานนะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังดู OnlyFans อยู่ ตอนนี้กำลังดู OnlyFans อยู่ รอเล่นรอเล่นกำลังดูหน่วยงานตรงไหนว่าเขาช่วยเหลือตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาไป ดูการหลับกินหลับนอนของเขานะฮะ พี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับหลังจากที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยพี่ๆเขาออกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะฮะหนึ่งอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะ นี่คือ ที่เราพักที่เรานอนที่เราใช้ชีวิตกันนะฮะ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือหัวหน้านะ หัวหน้าหัวหน้าคุมพวกเรา หัวหน้าสวัสดีครับ นี่หัวหน้ายังไม่ตื่นหัวหน้าตื่นแล้ว พี่บูลพี่บูลของเราเองสวัสดีครับ สบายสบายพี่ปูสบายสบายนี่คือที่หลับที่นอนของของเรา
ใช่ครับใช่
นะครับพี่ปูออกมานานยังพี่
อ่า
ออกกี่อาทิตย์ละ
มา ตั้งแต่ลพบุรีแล้วก็ไปที่อ่าสุโขทัยแล้วก็ลงมาที่
อือฮึ
สิงห์บุรีนี่แหละ
ครับผมไม่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
อย่างอย่างก็มีคำสั่งจากท่านประธานกับท่าน อ่าประธานของของของกองตึงอ่ะผู้การด้วยสั่งให้ลงมา
อือฮึ ครับ
ดูแลผู้ประสบภัย
อืมแล้วนี่กินคงกินข้าวยังหัวหน้า
ก็ยังก็เพิ่งไปจัดเรือจัดอะไรน้องๆเขา
ครับผม
ทีมงานก็ทำงานก่อนแล้วจะขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
อือฮึ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตหัวหน้าผมขอลุยด้วย
ได้ครับตามสบายเลย
นะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนนี่คือที่หลับที่นอนของพี่หน่วยปอเต็กตึงนะฮะซึ่งก็นี่ฮะกินกันในวัดนอนกันในวัดนะครับนี่หลายๆคนจะไม่ค่อยรู้นะว่าเฮ้ยเรากินกันยังไงนอนกันยังไงใช้ชีวิตยังไงเดี๋ยววันนี้ได้รู้แล้วนะฮะ
ได้ครับ
นี่แต่ละคนนะฮะนี่ ที่นมที่นอนคิดตรงคิดดี ถ้าผมมานอนเนี่ยผมก็ต้องนอนตรงนี้ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยเป็นดารานักแสดงเป็นศิลปินเนี่ยได้อภิสิทธิ์ชนหรือเปล่า ไม่ได้ฮะ อยู่ยังไงกินยังไงพี่ๆเขาทำยังไงเราทำอย่างที่เขาเขาหมดเลยนะครับ บางคนเนี่ยไปสถานที่อื่นที่เขาเรียกว่าทุรกันดารกว่านี้เขาก็ต้องไปกินนอนแถวตรงนั้นนะ ดูดูดู เห็นแบบนี้นะเชื่อไหม ของผู้ชายนะ นี่ นี่ ลองที่น้ำที่นี่ที่นี่ที่อาบน้ำดีหน่อยนะครับผมเป็นห้องเป็นห้องไปแต่ละบางครั้งแต่ละที่นะโอ้โหห้องน้ำนี่คือแบบหนักกว่านี้ จริงๆใช่ไหมพี่ อันนี้ถือว่าดีนะ เออมาเดี๋ยวเราพาไปเดินลงครัวฮะ
Tack มาแล้วจ้า
ลงครัวก็ กระชุ่มกระชวยหน่อยนะฮะ จะมีสาวๆคอยทำอาหารให้ นี่คือแม่บ้านของพวกเรา ที่ขาดกันไม่ได้เลย นี่ทำคงทำครัวกันนี่นี่ นี่นี่ชูชูผมเอง ชูผมเองชูผมเองทำกับข้าวอยู่นี่ทำกับข้าวอยู่นี่
บอกให้รอที่บ้านก็ไม่รอ
นี่บอกให้รอที่บ้านไม่รอ อันนี้คือทำอาหารเพื่อจะไปแจกจ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ที่รักจ๋า
จ๋า
นี่จ๋าด้วยใช้คำว่าจ๋าด้วยแล้วเดี๋ยวผัวมันก็มาตอบกู ใครไม่เคยเห็น นี่ ผู้ชายทำอาหารทั้งนี้เลยพี่ชายผมนี่หน้าตาอาจจะขังแปดแต่หัวใจกระมุกกระมิก นี่ คนแบบนี้ทำอาหารอร่อย ผู้ชายแบบนี้ไม่กลัวเมียถูกต้องไหมพี่
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด นะฮะนี่คือนี่กินนอนกันอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะได้รู้ว่าพวกพี่ๆปอเต็กตึงหรือพี่ๆมูลนิธิต่างๆเนี่ยเขากินกันยังไงนอนกันแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็เต็มตัวจะลงเรือนะครับเพื่อจะไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ ช่วยใครและแจกอาหารอะไรยังไงบ้างครับ
Tack มาแล้วจ้า
พี่ใหม่ ออกกี่โมงพี่
ตอนนี้คือเรารอข้าว
รอข้าว
เรายังไม่แน่ว่าจะเสร็จตอนไหนคือเรารอข้าวเราได้ปริมาณของแต่ละลำก่อน
ส่วนมากส่วนมากวันหนึ่งเนี่ยไปแจกกี่กล่อง
ก็ต้องอยู่ตามพื้นที่ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยต้องการจำนวนมากแค่ไหน
อืม
บางวันบางที่มื้อหนึ่งอาจจะสามพันสี่พันกล่องแต่ละมื้อ
อืม อืม น้ำเนี่ยระดับไหนเดี๋ยวก่อน
น้ำก็ระดับเอว
ต่ำต่ำสุด
ต่ำสุดเอว
ต่ำสุดสูงสุด
สูงสุดก็คือ
มิดหัวแล้ว
มิดหัว
แต่ที่เราจะไปนี่คือ
ก็ต่ำสุด
ก็แล้วแต่ตามระดับน้ำ
ต่ำสุดก็เอวเหมือนเดิมเพราะเราติดแม่น้ำด้วย
อือฮึ
เราจะไปพื้นที่ไหนครับวันนี้
วันนี้จะไปของผมจะไปหมู่บ้านวัดตรงวัดพระสุ วัดพระสุด้าน ในตัวเมืองอินเลยตัวเมืองอินไปนิดนึง
อืม
อ่า
ซึ่งเป็นหมู่บ้านตรงนั้นจะมีหมู่บ้านเยอะมากเข้าตามซอย
มีความสุข ตอนนี้เดี๋ยวจะไปถวายเพลพระก่อนนะฮะ เดี๋ยวพระไม่ไม่ได้ฉัน เอาพระมหาสมปองมาไว้ตรงนี้ไหม
ด้านมือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ตรงไป
มองไม่เห็น คนหน้า
อันนั้นถ้าพี่ใหม่ยุงมาอย่างเงี้ย แมงวันแมงวัน
<laughs> วนไงปึ๊บวน
น้ำมันสี่แพ็คห้าแพ็คอะน้ำห้าแพ็คเลย ดำเลย
มาที่นี่นะแจกให้หมดฮะ
สี่แพ็คนะ
ไม่กักไม่กัก
แพ็คสี่พอ
เดี๋ยวดูนะว่าระดับน้ำเนี่ยถึงไหน
มีหมาแมวเปล่าใหม่ถามดิ
ติดตลอดเลยวะ
ใช่ผมไม่ชอบไปอย่างเงี้ยสนุกดี
นี่ตั้งแต่ไปลพบุรีแล้วก็โทรบอกแล้วอยู่ชัยภูมิก็โทรบอก
ก็ผมติดงาน มีกี่คนครับ
ได้ไปแล้วได้แล้ว
โอเคครับ
แล้วตอนนี้ตรงออกข้างกำแพงเนี่ยไปได้ใช่ไหมครับ
เส้นทางตอนนี้อยู่ สิงห์บุรีนะครับ
อ๋อครับ
นี่เราก็ไปอีกฝั่งนึง
แสดงว่าเนี่ยเข้าไปหมู่บ้านหนึ่งข้างหน้าตรงนั้นพี่โรจน์
เรือมันซ่อมได้
มันรักษาได้
อุ้ย หัวเฉียวใกล้หน่อยนะ หัวเฉียวใกล้ใช่พี่หัวเฉียวที่เราใกล้หน่อยนะ
ของชัยภูมิ
ไม่ ฉันไม่ได้เอาแพะออกไง
อะ
ไม่ได้เอาแพะออก
อ๋อไม่ได้แพ้ออกหัวขี้แพ้ออก อ๋อขอบคุณมากครับ
ไม่มีหมาด้วยไปตามหมา
มีอาหารหมาแล้วสุดแล้วพี่โรจน์สุดแค่นี้
มีหมาด้วยไหมเหรอ อาหารหมาไหม
อาหารมาครับพี่
บอลแพ็ค บอลเดี๋ยวเรือขึ้นเรือไปไหมแล้วไปขาย
ฮะ
ฮะ
บอลจะมี อ๋อต้องทางนู้นใช่ไหม
โอเคโอเคขึ้นเลยเดี๋ยวเราอ้อมไป
เดี๋ยวโดนหนามตรงนั้น
ตูดันได้
เนี่ยเนี่ยครับ
ไปพี่โรจน์ฝั่งนี้ได้ครับฝั่งนี้ไปไปไป
นี่ได้ครับพี่โรจน์
Tack มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเราจะไปอีกสองชุมชนนะฮะ ไม่หมดเราไม่กลับนะครับผม สุดยอด สองคนครับ
นี่เราติดแม่น้ำเลยอ่ะ ตะข่ายไม่มีพี่ตรงนี้ไม่มี
อันนี้เป็นกำแพงป่ะครับ
มีอะไรขวางไม่ลงตรงนี้ วางตะข่ายนะเนี่ย
ไม่ไม่เดินตรงนี้ได้ใช่ไหม
เดินไปหาลุงอ่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ นั่งพักก่อนนะฮะ ไปอืม นี่เพื่อนปากแล้วเนี่ย
จ้าได้จ้าได้จ้าแม่
กำลังไปจ้า
ฮะ โอ้ไม่มีลูกสาวก็เรียกแม่ได้จ้า
แล้วนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะมาแจก ของให้กับคนที่โดนน้ำท่วมนะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้กระแสน้ำจะแรงเนาะพี่ใหม่เนาะ
แรงครับตรงนี้
ระวังเรือข้างหลังเด้อมาแล้วมา ไป แต่ก็มันมันไม่ลึกมากเว้ย แต่เราทำให้ดูเหมือนลึก <laughs> จริงๆมันไม่ลึกมากหรอก
ตรงนี้ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึกแต่ด้านในลึกแน่นอน
เขาแช่น้ำเยอะด้วยดิ
เมื่อวานผมสั่งต้มยำปลาช่อนไว้กับคุณลุง ตอนนี้เอานมไว้ให้น้อง
น้ำลงเลยนะพี่ พี่น้ำลง
ทั้งหมดเลยเหรอ
หมดเลย
อ่ะ
หมดแล้ว อ้าว
อ่ะ หมดแล้ว
ตอนนี้ข้าวก็หมดแล้วนะครับผมหลังจากที่เราออกมาแต่เช้าข้าวมีประมาณกี่กล่องแล้วพี่ใหม่ สามร้อยสามร้อยหมดแล้ว แล้วนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผมเราบริเตอร์แจกได้สามร้อยกว่ากล่องนะครับผมประมาณสามหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวคงมีต่อไปเรื่อยๆ นะฮะยังไงใครเข้ามาก็อย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันกับรายการ Tack มาแล้วจ้า วันนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมากแต่สนุกด้วยนะจ้า ไป
อิ่มอกอิ่มใจด้วย
อิ่มอกอิ่มใจตอนเนี้ย ต้องการน้ำกระท่อม
อืม
เปื่อยสุดๆเปื่อยสุดๆตั้งแต่ตั้งแต่เช้า
อื้อฮือ แช่มา ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ
สุด
ของจริงนะครับ
ของจริงสิครับ
ไม่ได้ใช้ stand-in
ได้พี่ ไอ้เหี้ย